สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมพบกับพัตเตอร์นะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษดากู๊ดคาร์เหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้พัตเตอร์มีรถเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ผู้บริหารนะครับในสมัยก่อนเนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้เลยนะครับหรือว่ารุ่นนี้ที่พัตเตอร์จะเอามารีวิวกันเนี่ยราคาสูงมากๆเลยก็ประมาณ 3 ล้าน 4 ล้าน แต่วันนี้นะครับผม Mercedes-Benz ทั้ง 2 คันนี้นะครับผมมาในราคาไม่ถึงล้านเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรถ 2 คันนี้อยู่ที่โชว์รูมกฤษดาคุดคายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัตเตอร์ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจเดี๋ยววันนี้พัตเตอร์จะมารีวิวกันเลยดีกว่าว่าเรามีคันไหนบ้างนะครับเริ่มจากตัวชูโรงของเรากันเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น e250 เหมือนกันแต่เป็น CDI ครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกับสาวกดีเซลอยากได้เบนซ์ดีเซลภายในแบบ ดูแบบสะอาดสะอาดผู้ใหญ่หน่อยนะครับคันนี้เลย คันนี้เป็น e250 CDI นะครับ ตัว Elegant นะ ปี 2011 นะครับ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมๆจากโรงงาน ตัวนี้เป็นแพ็กเกจ Elegant นะครับ ก็จะเป็นดูแบบผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง เห็นไหม อย่างที่พัตเตอร์บอกเนี่ย ถ้าเป็นตัวดีเซลข้างหน้าเนี่ย เขาจะมี 1 2 3 4 เห็นปะ บางคนแบบอยากเห็นข้างหน้าเราไม่รู้ไงว่ามันเป็นเบนซินหรือดีเซลว่าดูข้างหน้านี้ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดที่สังเกตได้นะครับ ก็ ชุดแต่ง Elegant เนี่ยมันจะต่างจากตัวท็อปของ CGI ไอ Avantgarde นิดนึง เพราะว่าไฟด้านล่างเนี่ยจริงๆตัวเนี้ยมันออกแบบมาให้ความเรียกได้ว่าเรียบหรูมากกว่านะครับ จะไม่ได้ออกไปทางสปอร์ต ก็คือเป็นแนวแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยากดูเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึงนะครับ นี่ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะครับสำหรับลูกค้าส่วนใหญ่ที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วอยากได้สีแบบเรียบร้อย ขับไปออกงาน ขับไปพบ ลูกค้าขับไปพบคนสำคัญอะไรอย่างเงี้ยก็อยากได้สีเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึงพัตเตอร์บอกเลยว่าคันนี้เหมาะมากนะครับผม 899,000 ออกศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์เหมือนกันมาเลย ภายนอกนะครับผมไฟด้านล่างนิดเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลมๆ แต่ตัวเนี้ยถ้าสตาร์ทอะไฟ LED ไอตัว daytime running light จะอยู่ตรงกลางนี้ ไฟหน้าก็ยังเป็นไบซีนอนเหมือนกันนะครับผมอ่ะอันนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยน แม็กมานะครับ ก็จะเป็นแม็ก AMG นะครับ อันนี้เจ้าของเก่าซื้อมาเราก็ให้ลูกค้าเลย แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่อยากได้ล้อ AMG แบบนี้นะครับ เรามีล้อเดิมให้นะครับ คันนี้เรามีล้อเดิมให้ เจ้าของเก่าก็ให้ล้อเดิมมาด้วยนะครับอ่ะ ด้านหลังก็จะเป็น เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีโครเมียมขีดมายาวมาถึงนี่เห็นไหมเขาจะเป็นโครเมียมรอบเลยนะครับผมแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ CDI จะอยู่ตรงนี้ บ่งบอกถึงความเป็นเครื่องดีเซลของเขานะครับ ถ้าเป็นเบนซินก็เป็น CGI นะครับแต่ถ้าเป็นตัว low เลยหรือตัวธรรมดา หรือบางทีที่เป็นตัวสปอร์ตเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เขียนตรงนี้ไว้นะครับผมอ่ะ ด้านหลังเหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกัน เพราะว่าตัวที่เปลี่ยนจริงๆเนี่ยมันแค่ไฟหน้านิดหน่อยนะครับผมแล้วก็กระจังหน้าแล้วก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์เท่านั้นเองนะครับที่เหลือภายในอะไรอย่างนี้เหมือนกันหมดนะเดี๋ยวไปพาไปดูภายในดีกว่านะครับแต่คันนี้มันจะออกดูแบบเรียบร้อยนะครับดูผู้ใหญ่นะครับอ่ะมาพูดในส่วนของโทนสีกันหน่อยนะครับคันนี้ก็จะภายในก็จะเป็นสีเทาตัดกับสีแบบ เขาเรียกเป็นสีไม้แต่ก็เคลือบด้วยวัสดุ high gloss เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมเขาจะเป็นคนละสีถ้าคันนั้นมันจะออกดำๆอันนี้ก็ออกเป็นสีน้ำตาลไม้ๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเกียร์แบบ ออโต้นะครับนี่ อ่ะแต่เมื่อกี้เกียร์มันจะอยู่ที่พวงมาลัยถูกไหมมาพูดถึงพวงมาลัยกันบ้างนะครับ อ่ะพวงมาลัยเขาก็จะเป็นลักษณะนี้เลย W212 นะครับตัว Elegant ที่เป็นดีเซลพวงมาลัยจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะไม่ใช่พวงมาลัยสปอร์ตแบบคันสีขาว หน้าจอนะครับหน้าจอจริงๆอ่ะถ้าให้พูดเนี่ย เหมือนกัน เลยแต่เขาจะไม่มีโครเมียมตรงหน้าจอ ถ้าสังเกตดีๆคันเบนซินคันที่แล้วที่พัตเตอร์พูดไปเนี่ยมันจะมีไอตัวโครเมียมรอบๆเลยเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำ ตรงที่เป็นสีดำเนี่ยคันนู้นมันจะเป็นโครเมียมหมดเลยมันก็ให้ดูความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะสไตล์เบนซ์เลยนะครับผมเบาะของ Elegant เนี่ยเขาจะเป็นแบบใหญ่ๆนะครับเป็นนวมๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะชอบนะแนวนี้ ก็เป็นสีเทาๆนะครับสะอาดพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ก็ออกศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์เหมือนกันคันนี้บอกราคากันอีกทีนะครับกับ Mercedes-Benz นะ E250 ปี 2011 นะครับผมราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับจัดได้เต็มฟรีดาวน์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยเป็นตัว Elegant นะครับ โอเคภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง อย่างแรกที่เราเห็นเลยที่ต่างเลยนะครับผมเอาแบบต่างเลยนะ แอร์ด้านหลัง แอร์ด้านหลังนะครับตัวนี้มันก็จะไม่ใช่เป็นแอร์ดิจิตอลแบบคันนู้น แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้เหมือนกันนะครับก็ปรับแรงลมได้อย่างเดียวแบบนี้นะครับแต่คันนี้ได้อย่างแรกเลยที่ได้นะได้สภาพแล้วก็ดูแลเจ้าของเก่าเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดูแลสะอาดเลยนะครับเพราะว่าภายในเบาะเนี่ยเหมือนจริงๆเหมือนแค่ถ้าเราวัดความยับของเบาะเนี่ยเหมือนเจ้าของเขาจะขับแค่คนเดียวด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเบาะฝั่งเนี้ยมันยังตึงเหมือนอยู่ในสภาพเดิมเลยนี่ข้างหลังไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแทบจะไม่ได้นั่งเลยทีเดียวนะโอเคสำหรับใครที่อยากได้เป็นเจ้าของพัตเตอร์มองว่าคันนี้เหมาะเลยนะครับผมคันนี้เป็นสีเดิมๆนะครับผมสภาพเดิมๆเลยใครอยากได้นะรีบมาที่โชว์รูมกฤษดาคุดคานะครับแบบนี้สวยๆแบบนี้นะด้วยคำที่ว่าเป็น E-Class นะครับก็จะมีม่านด้านหลังเหมือนกันคันนู้นก็มี นะครับแล้วก็จะมีม่านไฟฟ้าถ้าเป็นด้านหลังเลยเนี่ยจะเป็น ม่านไฟฟ้านะครับ เราสามารถกดจากข้างหน้าได้นะครับผมแต่วันนี้พัตเตอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกับ YouTube Channel นะครับกฤษดาคุดคาคุณพิมพ์เข้าไปเลยนะคุณจะได้เห็นข่าวสารดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่เซลล์ท่านอื่นๆนะครับออกมาไลฟ์สดออกมารีวิวรถแต่ละคันที่โชว์รูมเรามีนะ เข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พัตเตอร์ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ